สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT รวมใจสู้ภัยโควิด -19 นะคะวันนี้ค่ะวันศุกร์ที่
อืม
19 พฤศจิกายน 2564 พบกับพี่ถนอมอ่อนเกตพลดิฉันนิสาการกีตะเมคินค่ะ
เอาฟ้อนหน่อยสิฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อยฟ้อนหน่อยเลยเอาเพลงดันมาดันลายเพลงมา
สวัสดีพี่ถนอม ไม่ทันแล้วไม่ได้เรียนรำไทยแต่เด็กรำไม่สวย
นะ
วันนี้วันลอยกระทงนะคะเห็นจากการแต่งตัวของเราสองคนนะเข้ากับบรรยากาศจริงๆแล้วมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรียกน้ำย่อยมาตั้งหลายวันแล้วนะคะจะเห็นว่าช่วงข่าวภาคต่างๆเนี่ยใส่ชุดผ้าไทยด้วยนะคะวันนี้หลายๆหน่วยงานมีการจัดกิจกรรมแล้วก็ที่กรมประชาสัมพันธ์มีการจัดกิจกรรมเช่นเดียวกัน
วันลอยกระทง อืม ครับ อืม ครับ วันนี้กับพรุ่งนี้2
ในวันลอยกระทง
วันใช่ไหม
ใช่ค่ะก็
วันศุกร์กับวันเสาร์มีกิจกรรมนอกจากลอยกระทงคืนนี้พระจันทร์เต็มดวงวันเพ็ญเดือน12น้ำนองเล็มเต็มตลิ่ง
ค่ะ ค่ะ
พวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทงลอยลอยกระทง
ลอยกับเธอด้วยไหม
ลอยกระเทอ
พี่ไปลอยกับเธอไหม
ไม่ลอยมานานแล้วครับ
<laughs> เห็นว่าปีนี้เขารณรงค์
ไม่ได้ลอยกระทงมานานแล้วนะครับ
เหรอคะก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลดีๆนะคะของที่คู่บ้านคู่เมืองของเราด้วยนะคะมาอย่างช้านานปีนี้เนี่ยเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของการเว้นระยะห่างต่างๆเนี่ยก็คือจะมีการจัดแบบออนไลน์
ครับ ครับ
ในรูปแบบออนไลน์